미안해 사랑해 용서해 I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해. I need you girl 왜 다칠 거라면서.
안녕하세요 พี เอส Pittawat มิดาสวัสดีครับผมว่าผม พี เอส Pittawat กับเกม Criminal Case นั่นเองตอนนี้เราอยู่ใน chapter ที่สองที่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะศพในสวนนะฮะ <laughs> ศพในสวนโอเคเราไปต่อกับเหตุการณ์เพิ่มเติมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะอ๋อเหรอ จึง โอ้ยินดีด้วยที่เธอทำเคสที่ใหญ่ครั้งแรกได้สำเร็จนะรอง พี เอส Pittawat อืมก็ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นตำรวจที่ดีแล้วนะ อย่างไรก็ตามอ่ะตอนนี้ Discover that Brown ฮะ เหมือนมีคนมาประกันตัวด้วยเงินจำนวนหนึ่งแบบนี้เหรอ อ๋อ โอ้โหเรื่องนี้มีรับลมคมในอีกแล้วนะโอ้ฉันรู้แล้วน่าจะเป็นมาโคนี่แน่เลยที่จ้างเขามาให้ฆ่าเนิร์ดดิลลาดนะ ก็ฉันก็เห็นด้วยหรอกนะที่เออ เลือกสถานที่ของเดฟซิมอนให้อ่ะฉันคิดว่าฉันรู้บางอย่างนะอืม เขาน่าจะอยู่แถวๆนั้นอ่ะที่ crime scene นั่นแหละก็คือสถานที่เกิดเหตุเนาะอืมเธอควรที่จะไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างนึงน่ะ เธอควรกลับไปที่มินิมาร์เก็ตของโจนสเตันด้วยนะแล้วก็ไปสอบถามอะไรกับเขาสักนิดนะ รับทราบครับหัวหน้าเราจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ โอ้โหเหตุการณ์เพิ่มเติมของสองคนนี้นะฮะ อีมาคนนี่ แกเป็นแก๊งไวเปอร์ใช่ปะ <laughs> โอ้โหดาวเราจะพอไหมเนี่ยโอ้โหสองสองดาวแค่นี้ก็สองดาวแล้วเหรออือหือไป ไม่ต้องรีรอไปคุยกับเดฟซิมมอนก่อนนะ จุง เฮ้ยซิมมอนก็เธอมาทำอะไรแถวนี้อ่ะตอนนี้สถานที่เกิดเหตุเขาปิดสำหรับ สาธารณะอยู่นะ เออเออเออคือคือว่าฉันผมผมผมลืมปากกาไว้ที่นี่อะครับเออมันคือปากกาที่เป็น lucky pen ของผมอะครับก็คือฉันไม่ได้เซ็นอะไรนอกจาก แบบใช้ปากกานี้เซ็นอย่างเดียวเลยอะครับผม lucky pen เนาะอืม พี เอส Pittawat ลองไป หาดูซิว่ามันอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ Lucky Pen เหรออืมดูเหมือนว่า มันจะเป็นเรื่องที่น่าโง่อะไรสักเยี่ยงนี้นะ โอเค พี เอส พิทวัฒน์ลองไปหา ของหรือว่าเขากำลังดูอะไรอยู่กันแน่ นั่นไงมันจะใช้ดาวมากกว่าสองดวงที่ผมมี โอ้ my god ต้องไปเล่นเอาดาวอีกแล้วเลยโอเค ใช้ห้า ก็ ดาวครบอืมก็เลยได้ โอเคโอ้โหลาลามีเลสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาโจรก่อนดีกว่าเนาะ โจนส์ เราต้องไปหาอะไรเนี่ย โอเค เริ่มต้นเราจะเล่นอย่างไวนะเพราะเราชินกระดานนี้แล้ว ฮะมี strange document นี่ไง สิ่งนี้ไงไฟล์ลี้ลับนี่ครูยิ่งใหญ่อันหนึ่งเลยต่อไปนะกระดูก pentagram lollipop อยู่ไหนแล้ววะจำไม่ได้อ๋ออยู่นี่นะฮะ butterfly bullet hole paintbrush บัตนะแล้วก็ soccer ball tennis racket sun paper boat แล้วก็ trash can อย่างรวดเร็วฮะ ได้มาหกแสน ทำไมเยอะจังวะ เป็นนะประเด็น โอ้โห มาได้ของมาแล้ว ฮะไม่มีปากกานี่แต่ว่านี้มันเอกสารที่เธอเจอในสวนมันดูเหมือนว่าจะเป็นของมาคุนี่นะ อืม แล้วก็ ดูสิมันมี file number อยู่ด้วยอ่ะแต่ ว่าฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยโคลนอะไรหมดเลยอ่ะ พี เอส พิทว่าลองดูเลขหน่อยซิว่ามันคืออะไร แม่อะไรอะไรก็ใช้เราตลอดเลยนะ <laughs> คือประเด็นคือมันต้องเสียดาวไงลูก เออ โอเค เสียดาวใช่ไหมเราจะคุยกันก่อนหรือว่าไงดีอ่ะอ่ะคุยก่อนแล้วกัน โจนสตันนะฮะ อย่าบอกว่าฉันหาของอีกนะ <laughs> มีลางว่าต้องให้หาของอีกว่ะอืมโจ อืม ตอนนี้ พี เอส พิทวัฒน์ did you want อ๋อต้องการเจอ พี เอส พิทวัฒน์หรือเปล่านะ เฮ้ผมเห็นเออ รอยสักรูปงูนั่นไงไวเปอร์ผมว่าแล้วมันมาทำอะไรอีกวะ ดูเหมือนว่ามันมาที่ร้านของผมอ่ะแล้วก็มันทำทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะแล้วก็เขาก็วิ่งหนีไปด้วยอ่ะแต่ว่าฉันจับตัวเขาไม่ทันอ่ะอืม แต่ฉันชัวร์นะว่าเขา น่าอย่างไว้อ่ะ Snake Tattoo ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะมันเป็น member ของไวเปอร์นี่นะอืม เอาล่ะ พี เอส พิทวัฒน์ลองไปหากันเถอะ มันน่าจะซ่อนค้ายาอะไรสักอย่างนะ โอ้โห ค้ายากันเลยเหรอเนี่ย แต่ว่ามันก็น่าจะต้องมีการสอบสวนอะไรที่มากกว่านี้นะ แต่ยังไงก็ตามอ่ะ มิสเตอร์อืม พี เอส พิทวัฒน์ฉันจะหาที่นี่ให้ถูกซ่อนไว้อยู่นะ หาเรื่องใช้ใช้พลังงานอีกแล้ว ก็ต้องใช้ดาวอีกนะฮะ โอ้โห ด้วยความสิ่งนี้ ไอเราก็ดาวยังไม่พออยู่ด้วย โอ้โห ใช้ยี่สิบเลยเหรอ โอ้โอเค โอ้โห เสียดายยังไม่เต็มห้าดาว ไม่เป็นไรฮะ เราเราเป็นตำรวจดิมาหาของกัน โอเค พร้อมครับ โอเค มี necklace สิ่งนี้ bird อยู่ตรงนี้นะฮะ พิซซ่าอยู่ข้างบน แล้วก็บาสเกตตะก้า box of cookie นี่ไง ฮะ คุกกี้เนี่ยนะ เป็นครูเฉย โอ้โห อย่างตกใจนะฮะ lollipop แล้วก็รองเท้าม้าเกือกม้าอยู่ตรงนี้ สัญลักษณ์ผู้ชายแล้วก็กล้วย เป๊ะฮะ โอ้โห แมมจะเต็มเร็ว โอ้ my god oh my god จะต้องไปเก็บดาวมาสักนิดนึงก่อนเนาะ แล้วค่อยมาอัดต่อนะครับผม ผมก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาอีกนะฮะ เอ๊ะ กล่องคุกกี้เหรอ Come on เวสพิทวัฒน์มันไม่ใช่เวลาที่จะให้เรากินนะ มันเหมือนว่ามันเปิดแล้วอ่ะ แล้วก็มันปิดแบบเหมือนซีนเอาไว้อะไรแบบเนี้ย ใช่แล้วอ่ะ เราควรเช็คอะไรข้างในหน่อยนะ มันจะซ่อนอะไรไว้วะ โอเค เราตัดกันแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็มากันต่อตอนที่ผมมีสองดาวนะฮะ เดี๋ยวดิ สองดาวนี้ไม่น่าจะพอวะ <laughs> ก็เดี๋ยวดาวได้มากเท่าไหร่ก็มาเท่านั้นแหละฮะ โอเค ตัดกันก่อนนะครับ มา ตอนนี้เราก็ได้สองดาว โอ้โห โคตรภูมิใจดูพลังงานก่อนแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็ได้เวลามาทำบางอย่างกับไฟล์เลยนะฮะ Stand File Document ว่าไป ให้ทำอะไรวะแต่ว่า โอ้โห สแกนโค้ด ไอ้บ้าเอ้ย S น่าจะ Z A B นะ อ่า เป๊ะเป๊ะโอเค ต่อไปเป็นตัว H T O อันน่าเป๊ะอีกแล้วนะฮะ ต่อไปเป็น P Y N เอ้ย F Y N พูดผิดนะ โอเค โค้ดสำเนาทุกตองนะฮะ เย่ได้มาอีกแปดพลังงาน ดีเลยน้อง โอ้โห ตอนนี้เรารู้ถึงเบอร์ number ของงานนี้แล้วอ่ะ อืม มันมีอะไรข้างในเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะแต่ไงเราก็รู้แล้วอ่ะ แล้วว่าอเล็กน่าจะสามารถรู้ได้นะว่าเบอร์นี้มันคืออะไรอ่ะ หวังว่า อืม มันจะบอกได้นะว่ามีชื่อของมาโคอี้อยู่ปรากฏอยู่บนเอกสารเนี่ย เธอก็จะไปมาโคอี้อย่างเดียวเลยนะ เออ เอาให้เขามีความสุขฮะ <laughs> เขาแบบ เออ เขารู้ตัวคนร้ายไง เออ เขาอยากรู้ โอ้โห สองชั่วโมง เดี๋ยวค่อยสตาร์ทก่อนนะ เพราะว่ายังไงอันนี้ผมอัดตอนกลางคืนแล้ว ยังไงผมก็ต้องไปนอนก่อนอยู่แล้วนะ โอเค คุกกี้อะไรบ้าง ไหนวะ โอ้ โอ้โห เจอ อืม ซองขาว ผงบางอย่างนะฮะ เอ๊ะ พี เอส พิทวัฒน์ อืม ดูเหมือนว่าเธอคิดถูกนะเนี่ย มันมี ในกล่องคุกกี้อ่ะ มันมี เอ่อ ผงสีขาวเหรอ อืม มันดูเหมือนโคเคนมากเลยนะ โคเคนเป็นยังไงอ่ะ ไม่เคยเห็นนะ อืม แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาผงเนี่ยไปให้แกรนส์ตรวจสอบก่อนนะ แล้วก็เราน่าจะได้รู้ด้วยว่ามันมาจากอะไรอ่ะ อือหือ ผงโคเคนเหรอ มันคืออะไรวะ รู้นะฮะ โคเคนมันคือยาเสพติด แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นผงอ่ะ มันต้นมันเป็นยังไง โอ้โห ใช้เวลาสองนาที รอสิฮะ แบบนี้ สตาร์ทก่อนสองชั่วโมง ไป แต่ว่าถ้าสตาร์ทนะฮะ ถ้าสองนาทีเราจะเอาเลย มันก็ ไม่มีดาว <laughs> ถึงเอาไปยังไงก็ไม่น่าจะได้ดาวอยู่แล้วอ่ะ อืม คิดหนักเลยทีนี้ เอาเป็นว่าเราค่อยมาอีกวันนึงก่อนเนาะ รอให้แบบมันมาพร้อมกันเลย เราจะได้รับมือ <laughs> ให้ได้ ตอนนี้แบบสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วอ่ะ ก็ง่วง <laughs> ก็เอาเป็นว่าเราไปก่อนดีกว่าเนาะ ตัดไปตอนที่เรามีดาวพอสมควรนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะไม่มีเลยเนาะ แต่ว่าผมดาวให้ได้นะครับผม ไปแล้วครับ ราตรีสวัสดิ์ แต่คลิปยังไม่จบนะ โอเคนะฮะ เราก็กลับมากันต่อเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นดาวได้เกือบครบทุกอย่างแล้วนะครับผม ก็อันนี้มันเป็นด่านเวลาจริงๆด้วยนะฮะ อย่างที่ผมคิดก็คือจับของให้ทันภายในเวลาที่กำหนดนะฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นเพื่อเก็บดาวสุดท้ายพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเค พี่เกรซ ไปเลยจ้า โอเคนะฮะ ก็เขาจะให้เวลาเริ่มต้น เจ็ดสิบวินะฮะ แต่ว่ามันต้องแบบผ่านดาวมาเรื่อยๆเนาะแบบตอนแรกมันจะ สี่สิบ วิต่อไป สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ ตามลำดับนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตวางเล่นนะฮะ โอเค แล้วก็กดให้เร็วที่สุด เอาเอากดผิดมาถึง ประหม่าไปหน่อยนะ อือหือ จะถึงเป้าตามกำหนดหรือไม่นะ เราก็ต้องตาไวนิดนึงว่ามันเลือกอะไรเนาะ ตอนนี้ผมก็จำของได้เกือบหมดแล้วแหละ แต่ว่าต้องเร็วกว่านี้อีกนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมอาจจะเงียบไปบ้างนะฮะ บูเฮด โอ้ยประมาประมาโอเควิลลาดบอร์ดซีเรียล price tag อยู่ไหนวะ โอ้ไม่ทันนะฮะ โอ้โห พยายามอย่างสุดความสามารถได้แค่นี้เลย <laughs> โอ้โห ได้ห้าสิบอย่างนะ จริงๆ รอบก่อนเมื่อกี้เล่นได้พอดีเลยนะ โอ้โห ขาดเหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์ เสียดายพลังงานแทนเลยนะครับผม โอเค เล่นไปอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ จะได้เก็บดาวพร้อมๆกัน รอบนี้ผมต้องเล่นให้ครบให้ได้นะฮะ เมื่อกี้เกิด ประมาณ <laughs> โคตรตื่นเต้นเมื่อกี้จริงจังเลยนะฮะ โอเค อาจจะเงียบแล้วนะฮะ รอบนี้ สักหนึ่งสักนาทีนิดๆเนาะ <laughs> เงียบไปคงไม่เสียหายอะไรนะครับผม มา โอเค โอ้โห ทันเหลืออีกหนึ่งวิโอเพิ่งเห็นนะฮะ อย่างรีบเมื่อกี้ มือ มือเกือบหลุด <laughs> จิ้มไปจิ้มมานี่แหละฮะ อันนี้ครั้งที่สองของผมที่ได้นะ <laughs> โอ้โห เปิดเลิกกันเลยทีเดียว ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้เท่านี้เนี่ย เออ จะได้เล่นรอบเดียว โอเค ตอนนี้ออสตาเออเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรา ก็ต้องไปทำภารกิจแล้วต่อเนาะ นี่ ไฟล์เราเสร็จทั้งสองอย่างแล้วเนี่ย โอเค มาดู file number เลยครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืม ฉันทำเสร็จแล้วนะก็ เลขที่เจอมันเกี่ยวกับมาคุนี่ไฟล์จริงด้วย อือหือ นั่นไงผมว่าแล้ว ฮ่า ฉันว่าแล้วมันน่าสงสัยจริงๆสินะ อืม แต่ว่า มาคุนี่ต้องการที่จะซื้อสิ่งของบางอย่างนะ แต่ว่ามัน กลายเป็นของเนิร์ดดินลาดไปอ่ะ แบบเหมือนถูกถือหุ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ ก็ มันโชว์ว่าเป็นชื่อของเนิร์ดอ่ะ อืม อืม เธอเจ๋งมากเลยนี่ อืม แต่ทำไม มาโคนี่ถึงอยากให้ เนิร์ดตายสินะ อืม เราไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มาไกลมากแล้วอ่ะ ที่จะทำให้เรา รู้เกี่ยวกับมาโคนี่มากขึ้นเนาะ แต่ว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ พี เอส พิทวัฒน์ อืม เราต้องไปคุยเกี่ยวกับคิวคุยกับซิมสันแล้วล่ะ โอเค เราได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปคุยกับ เดฟซิมมอนนะฮะ อืม เมื่อกี้ผมพูดซิมสันใช่ไหม <laughs> จากไหนวะ โอเค ต่อไป เราไปดู อีถุงนี้แล้วกันนะฮะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ อืม ฉันรู้แล้วแหละว่าผลของถุงเนี้ยมันคือ โคเคน โอ้โห มันคือโคเคนจริงๆด้วยวะ อืม แล้วก็เป็นโคเคนคุณภาพชั้นดีด้วยแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโคเคน แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำตาลอ่ะ อืม รู้สึกว่ามันผสมได้ดู แบบกลมกลืนไปหมดเลยนะ โอ้ ฉันว่าแล้วนะ ก่อนที่ฉันจะออกมาที่มินิมาร์เก็ตอ่ะ มันมีอะไรให้น่าติดตามบางอย่างอ่ะ แต่ว่าจริงเหรอว่าจะ มีอะไรแบบนี้ใน Industrial Area นะ Area ไม่ใช่ Area ก็แบบ Industrial แบบอารมณ์ประมาณแบบ เมืองแบบเจริญแล้วอะไรประมาณนี้แหละฮะ โอเคเราควรไปบอก โจสเตอร์นะว่ามี member ของ The Viper อะได้ แบบวางยาอะไรแบบนี้แล้วก็ เราควรที่จะจับตาดูบริเวณนี้แล้วล่ะอืม ก็ ขายาว่างั้นโอเค แล้วก็ต้องไปคุยกับเดฟซิมมอนนะ เกี่ยวกับมาโคนี่ แผนของมาโคนี่นะฮะ หึคุณเจอปากกาโชคดีของผมแล้วเหรอ อ๋อก็ไม่เจอปากกาอะไรสักนิดเลยอะแต่ว่า it is cut a clip start talking now อ๋อมันคือปากกา อะไรสักอย่างนี่แหละ ขอบคุณหน้าที่ทำให้เราเจอข้อมูลระหว่างเนิร์ดกับ มาโคนี่ที่ต้องการอ่ะ เออผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันมีอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะเออมิสเตอร์ มาโคนี่อ่ะก็จ้างฉันมาเพื่อที่จะขายบ้านนั้นอ่ะ อืมมันแต่ว่านะมาโคนี่นะก็ ถูก อ๋อก็แบบไปจัดการฆ่าดิลาดไปแล้วแล้วก็ พี เอส พิทวัฒน์อ่ะก็ไม่ยอมหยุดแบบนี้ง่ายๆหรอกนะ อืมฉันจะไม่บอกคุณ อะไรเกี่ยวกับมาโคนี่หรอกแต่ว่า ฉันมีของบางอย่างที่ให้เธอนะที่เธอที่จะหยุดทำอะไรแบบนี้นะ คืออะไรวะ โถ่ยหืมเราเกือบจะจับมาโคนี่ได้แล้วเชียว แต่ว่าอดทนหน่อย พี เอส พิทวัฒน์ยังไงสักวัน มาโคนี่มันก็ต้องเคลื่อนไหวพลาดบ้างแหละอืมแล้วเราก็สามารถ ไปจัดการในธุรกิจด้านมืดของเขาให้ได้อ่ะโอ้ได้ห้าสิบ เอ็กซ์ พี ไม่มี E ดิมีแค่ เอ็กซ์ พี <laughs> ทำไมต้อง อี เอ็กซ์ พี ด้วยเออ โอเค ได้ไปอีกหนึ่ง ต่อไปก็จบอีกหนึ่งสินะ ไปบอกคุณโจนสเตันนะฮะว่าคุณกำลังจะถูกบุกรุก <laughs> โอ้โจก็เป็นไงบ้างนะ พี เอส พิทวัฒน์นะก็เจอ ถุงเล็กๆของโคเคนอ่ะถูกซ่อนไว้ในช็อปของเธอนะ โอ้จริงสิถ้ามันกลับมาอีกนะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะจะ ปลอมตัวแบบใส่ชุดนอกเครื่องแบบมาปกป้องคุณเองเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายน่ะ อืมแต่ว่าฉันรู้สึกแปลกๆหน่อยนะ ที่ฉันต้องหยุดธุรกิจของฉันอยู่แล้วอ่ะ แต่ยังไงก็ตามอ่ะขอบคุณนะ พี เอส วิทวัฒน์แล้วก็เอานี่ไปด้วย It's on the house โอ้ยเบอร์เกอร์มาขอบคุณมากฮะ โอเค Complete นะ ได้ Silver Model แล้วก็ Gold Model Model อะไรดี Medal เออ โอ้ มี sticker pack นะฮะ อ๋อ ไอ้นั้นไง ไฟล์อัลบั้ม อ่า แล้วก็ได้อัลบั้มมาด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ปลดล็อกน้องหมา อืม อย่างยาวนะฮะ โอเค อย่างแรกเราควรไปเอาอะไรก่อนดี เอาน้องหมานะ มันซูม อุตส่าห์ซูมมาให้ โอเค คลิก อู้ มีน้องหมา German Shepherd กับ King Charles Spaniel อืม เอา เอาวันไหนดีวะ ก็เนื่องจากผมดูแล้วนะฮะ ผมเอาสองตัวเลย <laughs> คืออะไร จะโลภไปถึงไหน แต่ว่าก็มันเก็บเก็บไว้เถอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้กันเนาะ แล้วก็ซื้อ แต่ว่าผมควรใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสให้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่า แต่ว่าตังก็สำคัญเหมือนกันดิ เออ อ่า แล้วมันก็จะมีระบบให้อาหารนะ ก็มันจะ up level ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้ โอเค เราให้แบบหนึ่งนาทีหนึ่งหัวใจไปก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกห้านาทีเราก็คงอยู่ในเกมอยู่นั่นแหละฮะ ก็ไปดูส่วนไหนกันต่อดี อ่า ถ้วยรางวัลได้ปลดล็อกบางอย่างนะฮะ อยู่ไหนวะ น่าจะเกี่ยวเรื่องสัตว์เลี้ยงแหละผมว่า เพราะเมื่อกี้มันขึ้นตอนสัตว์เลี้ยงพอดีถูกปะ อ่า นี่ไง My Pet House ได้สัตว์เลี้ยงมาสองตัว แล้วก็สติกเกอร์ฮะ อัลบั้ม อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจของเกมนิดนึง โอ้โห ต้องดาวน์โหลดด้วยเลย แม่ โอเค Open Now ตอนนี้ได้สติกเกอร์มาอันหนึ่งนะเมื่อกี้ ไป ดูว่าจะได้อะไรบ้าง กดเลยเพื่อเปิด sticker pack โอ้โห มีอันทองอันหนึ่งนะฮะ มี flip all ด้วยนะ flip F L I P นะฮะ flip นี้แปลว่าแบบพลิกอะไรแบบนี้อ่ะ ไม่เผ็ดนะแต่ว่า <laughs> เล่นมุกอะไรเนี่ย ก็จะกดทีละอันหรือเปิดทีเดียวเลย เอาทีละอันดีกว่าเนาะเพื่อความตื่นเต้น อันแรก กิ่งไม้ what the fuck อะไรวะ ต่อไปเป็นรูปหัวคน แล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวอันทองเปิดไว้หลังสุด อันนี้เป็นสถานที่นี่หว่า แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน โอ้ แล้วก็ได้อีโจรนี้มานะ ชื่ออะไรแล้ววะ ลืม คนฆ่านี่แหละ แล้วก็ได้บางอย่างเป็นสีฟ้า ซึ่งแรด้วย โอ้โห ก็ไหนไปดูอัลบั้มสิ อ่ะ continue อ่ะ เก็บใส่อัลบั้ม โอ้โห นี่ต้องซื้อด้วยตังค์เหรอ โอ้โห เสียดายอ่ะ นี่คือตายนะถ้าซื้อด้วยตังค์ โอเค เราไม่มีสติกเกอร์แล้ว continue เลย อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ นี่ไงได้มาแล้วอีกคนนี้ โอเค ก็มีอยู่สองหน้า โอเค เป็นคนร้ายปะคนนี้จะใช่แหละ โอ้ victim ไง โอ้โอ้โอ้แบบนี้นี่เองนะฮะ โอเค ก็อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วมันจะปิดยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไงกดรูป map นะฮะ <laughs> โอเค เราก็น่าจะจบ part นี้กันได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ part สามบน part หน้าเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม โอ้ นี่ไงแบบแลกสติกเกอร์แพ็คได้ โอ้โห คือดีครับแบบนี้ ก็ อ่า มัน มันแบบซีนต่อไฟเหรอ อะไรอะอะไรห้อยๆอยู่นั่นน่ากลัว <laughs> มันใช้ดาว เรามีดาวเหลือทั้งหมดแปดใช่ไหมฮะ ก็ใช้อย่างละอันเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาปลดล็อก part หน้ากันเลยนะครับผม โอเควันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย